โรงเรียนบ้านลาดควาย เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต สาม เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนจำนวน ห้าสิบสอง คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบ คน โดยมีนายไพฑูรย์ ภูงอก เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลาดควาย เอกลักษณ์โรงเรียน เกษตรพอเพียง อัตลักษณ์โรงเรียน นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม สีประจำโรงเรียน สีเขียวแดง คำขวัญประจำโรงเรียน เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม ปรัชญาโรงเรียน เรียนดี มีคุณธรรม ก่อนที่โรงเรียนบ้านลาดควายจะเข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ บริเวณโรงเรียนไม่สะอาดเรียบร้อยเท่าที่ควร ทำให้บรรยากาศในห้องเรียนไม่เอื้อต่อการเรียน และภายหลังได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โรงเรียนมีความสะอาดมากขึ้น ร่มรื่นสวยงามน่าอยู่ เอื้อต่อการเรียนรู้ มีความปลอดภัย ครูและนักเรียนมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ครูรักและเมตตานักเรียน นักเรียนรักและเคารพครู บุคลากรในโรงเรียนมีสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน ผู้บริหารใช้หลักธรรมาภิบาล เพื่อให้ครูทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข โรงเรียนมีความสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชน การดำเนินงานยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับดาวดวงที่ สาม มีดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนสมัครเข้ารับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว โรงเรียนบ้านลาดควายได้สมัครเข้าร่วมโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ หนึ่ง ดาว สอง ดาว และ สาม ดาว ตามลำดับ สอง รายงานผลการจัดกิจกรรมพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม สพฐ เอกสารประกอบระดับ สาม ดาว โรงเรียนบ้านลาดควายได้ทำแบบรายงานและดำเนินกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ทั้งในระดับ หนึ่ง ดาว สอง ดาว และ สาม ดาว สาม โรงเรียนมีการดำเนินการยกระดับโดยจัดกิจกรรมในระดับ สอง ดาวทุกข้อ พร้อมเอกสารหลักฐานรายงานในระดับ สอง ดาว มีการดำเนินการยกระดับโดยการจัดกิจกรรมในระดับ สอง ดาวครบทั้ง สิบสอง ข้อ สี่ โรงเรียนมีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีที่ผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านลาดควายมีนวัตกรรม แอล เค Smart Model ที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ห้า โรงเรียนมีแผนภูมิด้านการดำเนินงานด้านโรงเรียนคุณธรรม มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผล การดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ นำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณธรรม โรงเรียนบ้านลาดควายมีแผนภูมิการดำเนินงานคุณธรรมในโรงเรียนแบบ แอล เค Smart Model และนิเทศติดตามประเมินผลโรงเรียนคุณธรรม สพฐ หก โรงเรียนมีการเผยแพร่โครงงานคุณธรรมสู่สาธารณชนในรูปแบบต่างๆ เช่น เอกสาร แผ่นพับ สื่อสิ่งพิมพ์ เสียงตามสาย โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมทำแผ่นพับ วารสารประชาสัมพันธ์ในกลุ่มไลน์และเพจเฟซบุ๊กของโรงเรียน เจ็ด โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน มีโรงเรียนเครือข่ายโรงเรียนคุณธรรม สพฐ คือโรงเรียนป่ากุงน้อย โรงเรียนบ้านหนองห้างโนนสว่าง โรงเรียนบ้านโนนกุง และโรงเรียนบ้านคำเตย แปด โรงเรียนจัดกิจกรรมพัฒนาผู้นำเยาวชนด้านคุณธรรม มีการจัดโครงการคุณธรรมในโรงเรียน กิจกรรมในวันสำคัญทางศาสนา ค่ายยุวชนคนคุณธรรม เก้า มีโครงงานคุณธรรมเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ มีโครงงานคุณธรรมด้านความรับผิดชอบ ด้านความซื่อสัตย์ ด้านอุดมการณ์คุณธรรม ด้านความกตัญญู และด้านความพอเพียง สิบ นักเรียนเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีในการจัดกิจกรรม ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สพฐ มีโครงงานคุณธรรมและโครงการประชาธิปไตยในโรงเรียนที่ส่งเสริมให้นักเรียนเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี
สิบเอ็ด นักเรียนเป็นแบบอย่างและได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติจากบุคคล หน่วยงาน องค์กรภายในหรือองค์กรภายนอกในระดับต่างๆ นักเรียนได้รับรางวัลอันดับสามคีตะมวยไทย รุ่นอายุ สิบสอง ปี กรุงศรีคีตะมวยไทย สองพันยี่สิบเอ็ด ระดับประเทศ รางวัลชนะเลิศการไหว้ครูและร่ายรำมวยไทยประเภทคู่ระดับประเทศ
สิบสอง ครูมีผลงานและนำผลงานจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ครูเข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีผลงานและนำผลงานจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมและด้านอื่นๆ ทั้งในโรงเรียนและในระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต สาม อย่างต่อเนื่อง เช่น การแลกเปลี่ยนเรียนรู้และการนำเสนอผลงานเกี่ยวกับการดำเนินโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว ร่วมกับคณะครูในเขตพื้นที่การศึกษา ได้แก่ โรงเรียนบ้านป่ากุงน้อย โรงเรียนบ้านคำเตย
สิบสาม ครูมีการสร้างเครือข่ายด้านคุณธรรมกับครูโรงเรียนอื่น ครูมีการสร้างเครือข่ายด้านคุณธรรมกับครูในโรงเรียน และสร้างเครือข่ายระหว่างครูกับครูโรงเรียนอื่น เช่น โรงเรียนบ้านนาเอือด โรงเรียนบ้านฟ้าห่วน โรงเรียนบ้านหนองห้างโนนสวาง และโรงเรียนอื่น ๆ ที่ได้ทำข้อตกลงความร่วมมือ การขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรม สพฐ
สิบสี่ โรงเรียนมีการประเมินและสรุปการดำเนินงานตามโครงการและการจัดกิจกรรมด้านคุณธรรม โรงเรียนมีการประเมินและสรุปการดำเนินงานตามโครงการและการจัดกิจกรรมด้านคุณธรรม เช่น โครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน กิจกรรมค่ายยุวชนคนคุณธรรม และกิจกรรมสภานักเรียน สิบห้า กลุ่มชุมนุมชมรมของนักเรียนปฏิบัติกิจกรรมขยายผลแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมระหว่างโรงเรียนอื่น โรงเรียนมีการดำเนินการจัดตั้งกลุ่มชุมนุมชมรมของนักเรียนปฏิบัติกิจกรรมขยายผลแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมระหว่างโรงเรียน โดยการจัดตั้งชมรมเปิดบ้านแห่งการเรียนรู้สู่ฐานกิจกรรม ซึ่งทางโรงเรียนได้มีการขยายผลแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยการนำเสนอโครงงานคุณธรรม แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับโรงเรียนในกลุ่มเครือข่าย สิบหก นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของนักเรียนทั้งหมด นักเรียนมีความซื่อสัตย์จำนวน สี่สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบจุดเจ็ดหก มีอุดมการณ์คุณธรรมจำนวน สี่สิบหก คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดสี่หก มีความกตัญญูจำนวน ห้าสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย มีความรับผิดชอบจำนวน สี่สิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดหกเก้า มีความพอเพียงจำนวน สี่สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดแปดห้า รวมค่าเฉลี่ยคุณธรรมอัตลักษณ์ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดหนึ่งห้า จากการนำเสนอยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลง พัฒนาครู ผู้บริหาร นักเรียน และชุมชนไปในทางที่ดีขึ้น มีการพัฒนาตนเองตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และมีส่วนร่วมในการพัฒนา ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ซื่อสัตย์เป็นนิสัย ใฝ่หาอุดมการณ์ กตัญญูรู้คุณท่าน รับผิดชอบงานที่ทำ น้อมนำสู่ความพอเพียง